สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะพา ผักหวานมา วันนี้เราจะพาผักหวานมา ผสมเกสร ฟักทองครับ ดอกฟักทอง เดี๋ยวเราจะทำให้ผักหวานดูกันนะครับ เดี๋ยวพ่อจะสอนก่อนนะอันนี้ไทยเนี้ยไทยเนี้ยผักหวานไทยเนี้ยไทยเนี้ยไทยเนี้ยเอ้า อันนี้อันนี้อันนี้ดอกเด็ดดอกมาก่อนนะเดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะนี่เด็ดเด็ดดอกมา เด็ดดอกมา
เฮ็ด
อันนี้ อันนี้จะเป็นดอกผักหวานดูนะ อันนี้เป็นดอก อันนี้จะเป็นดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้จะไม่มีลูกเห็นป่ะมันจะเป็นก้านยาวๆ อันนี้พอเด็ดมันมันหักนี่ดอกตัวผู้จะไม่มีมันจะเป็นก้านยาวๆนะ ดอกตัวผู้ ถ้าดอกตัวเมียมันจะมีลูกกลมๆอยู่ตรงนี้ นี่ผักหวาน ผักหวานดูนะ มานี่มานี่ นี่อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือ
เฮ้ย
นี่ผักหวานอ่ะดู มาดู ผักหวานนี่คือตัวอันนี้คือตัวเมียเนี่ยเห็นป่ะ
เคฮิลู
ตัวเมียจะมีลูกเห็นป่ะอ่า ตัวเมียมันจะมีลูก มันจะมีตุ่มเห็นป่ะ
เพราะอันนี้ตัวผู้
อันนี้จะเป็นลูกอ่ะ
ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้นี่ ตัวผู้มันจะไม่มี มันจะไม่มีลูกอ่ะ
ลูก
มันจะเป็นก้านยาวๆแบบนี้เห็นป่ะเนี่ย เนี่ยแบบที่พ่อเด็ดมาเนี่ยเป็นตัวผู้มันจะไม่มีลูก เนี่ย อันนี้ตัวอันนี้เป็น
เออ
อันนี้เป็นตัวผู้มันจะไม่มีลูก นี่ตัวผู้ อันนี้ ดอกนี้ตัวผู้ดอกนี้ก็ตัวผู้ อันนี้ดอกนี้ตัวเมียนะ เราจะผสม นู่น
ตัวเมียผสมไม่ได้เลย
อันนี้ ฟักทอง ที่เรามาปลูกกับผักหวานนะครับ ตอนนี้เป็นพุ่มใหญ่แล้วนะครับ งามนะครับมีทั้งข้าวโพดกระเจี๊ยบ
อย่าเหยียบ
มะเขือ นะครับ
เพราะน้องจะเหยียบฟักทอง
อ่ะผักหวานถือ ถือ นี่ผักหวานทำยังไงนะ ถ่ายพ่อ ถ่ายกดเตี้ยๆอ่ะ
อืม
นี่เราจะ เราจะฉีกดอกมาก่อนนะ เราจะฉีกดอกมาก่อนนะ ถ่ายถ่ายเราจะฉีกดอกมันออกถ่ายนี่ถ่ายนี่ ดูนี่อ่ะแล้วเราจะฉีกดอกมันออกนะ เราจะฉีกดอกมันออกปุ๊บฉีกฉีกฉีกอืม แต่พี่มาอย่าเข้าไป เข้าไปไม่ได้ ดอกนี้ไม่สวยนะครับเกสรเปียกเราไม่เอานะเราเอาดอกใหม่เราจะเด็ดดอกใหม่
ปีใหม่ยัง เฮ็ด
นี่เราเอาดอกไม้นะเราเอาดอกไม้
อันนี้ตัวผู้
อันนี้เราเอาดอกไม้นะครับอันนี้ทำแบบนี้นะพ่อหวาน นี่เราเด็ดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเขย่ากับตัวเมีย นี่
เขาเรียกก็ตัวเมียเหรอ
อ่ามานี่ เนี่ย มาถ่ายใกล้มาพ่อหวานเนี่ยเราก็เอาเนี้ยไปจุ่มกับดอกตัวเมียเนี่ยจุ่มอย่างเงี้ยพ่อหวาน เนี่ยเขย่าเขย่าแบบเนี้ย เนี่ยเขย่าเขย่าแบบเนี้ยนะเพื่อเป็นมันผสมกันมันจะเป็นการผสมเกสรจะให้ลูกติดนะ เนี่ยทำแบบเนี้ยหรือเปล่า เนี่ยนี่เขาเรียกผสมเกสรหรือเปล่า นะ
แล้วผสมแล้วจะให้เป็นยังไง
ถ่ายอ่ะลูกมันจะติดไง
ลูกมันจะติดกับใครอ่ะ
อ่า ลูกมันก็จะติดไอ้ลูกนั้นมันก็จะโตไง เพราะว่า ถ้าแมลงมันผสมไม่ไหวเราต้องช่วยแมลงผสมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแมลง เราต้องเอา ดอก
เบกินเหม็นเยอะ
เราต้องเอาดอกเกสรดอกตัวผู้ไปผสมกับเกสรตัวเมียลูกมันจะได้โตลูกมันจะได้ติดไม่งั้นลูกไม่ติดหรอก เนี่ยนะแบบนี้
ฝนตก
เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปจะให้พวันทำนะ นะ
ตก
ไปมา อ่ะ
ได้เป็นอะไร
ผักหวานเด็ดเลยจับสองมือลูกจับสองมือ จับสองมือ เด็ดมา ดอกร่วงนะครับไม่เป็นไรครับ เด็ดมา เด็ดมาแล้วก็ฉีกเหมือนพ่อฉีกอ่ะ
เพราะข้าวมันล่ะ
ไม่ขาไม่เอาไม่เป็นไรเด็ดดอกมันเด็ดแบบทำแบบพ่อทำอ่ะอ่ะฉีกมา ฉีกฉีกจับขั้วมันไว้ อ่าแล้วก็ฉีกแบบดอกมาทิ้งไปเอาแต่เกสรมาเอาเกสเอาแต่เกสรมันมา
ทำยังไง
ฉีกแบบพ่อฉีกอ่ะฉีกออกไปเลย เออ
มันเนี่ยเหรอ
ฝน ตอนนี้ก็ฝนก็ตกนะครับอ่าฉีกแบบนั้นแหละอ่า เกสรเน่าไว้ ไม่เอาไม่เอา เอาดอกนี้ดีกว่า เปลี่ยนดอกเอาเอาดอกนี้ ดอกนั้นเน่า ตอนนี้ผักหวานก็ได้ดอกตัว ตอนนี้ผักหวานก็ได้ดอกตัวผู้มาแล้วนะครับ
ผู้
อ่ะผักหวานไปผสมไป
เขย่าด้วยใช่ไหม
ยังจะขยับแรงนะอยู่ในฟักทองแรงเดี๋ยวฟักทองมันจะร่วงอ่าตอนนี้ผักหวานก็ขยับแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้ผักหวานทำแล้วนะครับ นี่นะครับให้ผักหวานขยับ เคลียร์เคลียร์นะขยับขยับลูกอ่ะขยับขยับนั่นแหละ นี่ อ่านี่นะครับตอนนี้ให้ผักหวานขยับนะขยับให้มันโดน ไอ้เกสรมันหน่อยลูกอ่า นี่นะครับ อ่าแล้ว โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ผักหวานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เยี่ยม
เยี่ยมอ่าเยี่ยม ไป ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราสอนผักหวานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันละ ฝนมันตกนะครับ
ถ้า ถ้าพ่อให้หนูทำเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะมาดู ต่อต่อไปเราก็จะมาดูนะครับ ว่าลูกมันติดหรือเปล่า
นี่
ไป ฟักทองเราพุ่มใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้
แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าลูกมันติดหรือไม่
คลิปต่อไปเราจะมาดูนะครับ ว่าลูกมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ใช่ลูกมันจะใหญ่เท่าหน้าหนูหรือเปล่า
โอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เอ้ยพอยุงกัด หมดกัดบ๊ายบาย
อ้าว บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย